ตอนที่แสดงธรรมอยู่ที่วัชนะสงครามในที่เดิมนั่น ก็ได้ยกพุทธคาถานี่แหละขึ้นมา ก็มีความสงสัยอยู่เหมือนกันว่า เราก็เป็นคนที่คงเส้นคงวา มากับธรรมโดยตลอด แต่ไฉน พุทธบัญญัตินี้ที่บอกว่า ธรรมย่อมรักษาผู้ที่ประพฤติซึ่งธรรม แล้วธรรมไม่รักษาเราแล้วหรืออย่างไร จึงทำให้เราต้องประสบชะตากรรมแบบนี้ ต้องถูกทางวัดประชุมสงฆ์ เป็นเช่นเดียวกันกับ ชาวพระนครศรีพี มาประชุมกันขับไล่พระเวสสันดรให้ออกจากพระนครศรีพี อาตมาก็ตกอยู่ในสภาพเดียวกันก็คือถูกคณะสงฆ์มาประชุมกัน สั่งขับ ให้ออกจากวัชนะสงครามหรือไม่ก็ภาคทัน ให้ไปแสวงหาที่อยู่ใหม่ภายในวัชนะสงครามนั้น จากเจ้าคณะใดเจ้าคณะหนึ่ง แต่ก็ไม่มีผลอันใดดังที่อาตมาแสดงเอาไว้นั้นว่ามีค่าเท่ากัน ก็คือสั่งให้ ออกไปจากวัชนะสงครามก็ดีสั่งให้ไป ภาคทานโดยการไปแสวงหาที่อยู่ใหม่ใน คณะต่างๆให้เจ้าคณะรับก็ดีมีค่าเท่ากัน แล้วก็มีค่าถึงกับว่า ต้องการที่จะผลักไสให้อาตมาภาพเนี่ยไปสิกขาลาพจน์พระอาตมาภาพก็บอกในท่ามกลางสงฆ์ว่า กระผมก็ปฏิญาณว่า อุรังทัตวาพุทธศาสเน ถวายอก ในพระศาสนานี้แล้ว ต้องการที่จะบวชตลอดชีวิต ไม่สิกขาลาพจน์เพื่อสนองงานเผยแผ่พระศาสนา ถวายให้แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามพุทธบัญชา ถ้าขับให้ผมออกไปจากวัชนะสงครามก็เท่ากับ ขับให้ผมไปสิกขาลาพจน์ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปอยู่ที่ไหนตอนนั้นยังนึกถึงพรหมยานธรรมารามไม่ได้ที่นึกได้หลังจากที่กลับมากุฏิแล้วก็คือ ที่วัดพระธาตุหลวงจำไก่ ที่เคยไปเยี่ยมโยมแม่ตอนนั้นชอบใจมากสถานที่ แล้วก็ทำคลิปมาอยู่ถึงสองคลิปนะ ทีนี้ก็โทรไปหา หลวงพ่อสมชายอาจารย์สมชายอาจารย์สมชายก็ไม่รับก็โทรไปหาหลวงตาที่บวชอยู่กับ อาจารย์สมชายท่านก็ดีใจมากอาจารย์มาเลยอาจารย์มาเลยนะ แต่เสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์อีกว่า อาจารย์สมชายบอกว่าตอนนี้ทางวัดไม่ค่อยสะดวกเพราะมีกรณีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเขาห้ามรับพระ ต้องเรียนอาจารย์ด้วยนะว่าเป็นอย่างนี้นะยังไม่สะดวกตอนนี้ เอ๊ะจะไปไหนดีเนี่ยเราข่าวเนี่ย จะไปไหนดีเอาไปแม่อิงวัดของยายมัญญาดีไหม อยู่ที่พะเยา แต่กำลังคุ้นคิดอยู่นั้น ก็มีพรหมยานผุดขึ้นมาอ้าวพรหมยานนี่ที่เราเคยไปสร้างเอาไว้ ไม่น่าจะมีปัญหานะก็โทรหาโยมแจ้ทันทีเลยคราวนี้ โยมแจ้มาปฏิบัติธรรมที่นี่บ่อยโยมแจ้ก็บอก โยมแจ้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าการภายในของพรหมยานธรรมารามจะเป็นอย่างไร ถ้าอย่างไรให้พระอาจารย์ไปถามคุณโจ้กฤษดาก่อนดีไหมอาตมาก็โทรไปหาคุณโจ้ คุณโจ้ก็บอกว่าผมจะไปรับ คุณแม่ก็พรุ่งนี้นี่เองครับพระอาจารย์คือออกจากวันประมาณภาษาแล้ว คุณแม่ของคุณโจ้มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่สามเดือน พระอาจารย์จะไปกับผมไหม ผมต้องขนข้าวของไปก่อน เพราะฉะนั้นผมจะบอก พระอาจารย์เจริญเอาไว้นะ ได้ได้โจ้ ทีนี้โยมพิสมัยก็โทรมาอีก เมื่อคืนนี้โยมฝันเห็นท่านโยมจะนอนไม่หลับเลยนะเกิดอะไรขึ้นพอได้ทราบข่าวตายแล้วโยมก็ตกใจนะ ที่วัดหลวงพ่อสัจจาชลบุรีที่พาท่านไปตอนนั้นน่ะดีมากจะไม่ดีมากดีมาก บรรยากาศดีมากนะไปที่หลวงพ่อสัจจาสิเดี๋ยวโยมจะติดต่อให้ อ๋อดีเหมือนกันนะถ้างั้นไปชลบุรีดีกว่าใกล้กว่าพรหมยานธรรมารามนครสวรรค์นี้ ทีนี้โยมพิสมัยก็เงียบหายไปอีกเอาไงดีคราวนี้เอาไงดี ถ้างั้นก็ไปพรหมยานธรรมารามแล้วกันเพราะว่าบอก คนรถเอาไว้แล้วว่าจะไปพรหมยานธรรมารามนครสวรรค์ไม่ควรที่จะกลับข้าม ก็เลยได้ บึ่งรถมาหลังจากที่เอาข้าวของขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาที่นครสวรรค์นี่เลย เพราะความที่รายการโหนกระแสไปขอสัมภาษณ์ก่อนก็ทำให้ล่าช้า ถึงชัยนาทเนี่ยก็น่าจะโอ้เกือบจะเย็นมากแล้วนะ แล้วกว่าจะมาถึงที่นี่ก็ถือว่ามืดค่ำนะ มืดค่ำ ก็เสียเวลาไปที่ตรงนั้นสักหน่อยแต่พอมาถึงแล้วก็ ถึงที่ได้อย่างสบายใจปลอดภัยไร้อันตรายทุกประการ อาตมาก็ให้หัวข้อที่ว่านั่นแหละว่า ได้อย่างเสียอย่าง แต่ที่ตรงนี้ ได้หลายอย่างมากกว่าเสีย
พระมหาอุเทนกลับมาแล้วนะพระมหาอุเทนกลับมาแล้วเห็นไลฟ์สดเอ้ยไม่ใช่ไลฟ์สด อ่าอ่า ออกคลิป ออกคลิปแล้วก็ มีสำนักข่าวเอาไปลงหลายที่ อ่า ช่องช่องใหญ่ๆก็ลง โหนกระแสก็เอาไปลง ท่านดูใบหน้าผ่องใสนะท่าน คุณดูเยอะวันนี้ นะ ดูอันไหนเอาอันนี้นะ สามร้อยสี่ร้อย ทำไมคนมาดูเยอะวันนี้ มาซะดึกเลยห้าทุ่มสี่สิบสามนาที จะมารอดูใช่ไหมว่าจะพูดถึงพระมหาอุเทนอย่างไร โอ้ยอาตมาสงสารท่าน ไม่อยากไม่อยากพูด ไม่ดีกับท่านนะ ท่านก็ ท่านก็โดนมรสุม โดนมรสุมจากวัชนะ จากการที่ท่านไปพูดนั่นแหละนะ หลายๆอย่างทำให้ ถูกเขา มีมีคำสั่ง ให้ออกจากวัดให้ออกจากคณะแต่เนื่องจากว่าท่านไม่มีเพื่อน อยู่คณะอื่นท่านก็เลยต้อง ต้องจากจรท่านใช้คำว่ากระเด็นกระดอน กระเด็นกระดอนนะทำไมต้องกระเด็นนะ กระเด็นจากวัฒนะไปอยู่ ไปอยู่นครสวรรค์ และหลายๆวัดไม่อยากรับไม่กล้ารับท่านนะ เออกระเด็นกระดอนเพราะอะไร ใครรู้บ้างว่าทำไมท่านจึงใช้คำว่ากระเด็นกระดอน เห็นพูดหลายครั้งแล้วกระเด็นกระดอน เปรียบเหมือนตัวท่านเป็นพระโพธิสัตว์ พระเวสสันดร กระเด็นกระดอนไปอ๋อมีคำว่าสันดรพระเวสสันดรกระเด็นกระดอน นะเนี่ยคำว่าเวสสันดรเนี่ยนะ จึงมีคำว่ากระเด็นกระดอน Sorry I mean the phrase may I be happy อะไร ฉันหมายถึง ให้พรใช่ไหม ไม่ค่อยคล่องภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้พูด อ่านอยู่บ้างนะ แต่ถ้าพูดกันเรื่องศาสนาเรื่อง คำสอนมันก็จะยากไปใหญ่ภาษานะ โลกหลังความตายเป็นอย่างไรครับสนุก โลกหลังความตายนี่เป็นช่วงชีวิตที่ยาวนานมาก I am practic- practicing and I want to be mindfulness with my world กำลังฝึกใช่ไหมฝึกอะไร ฝึกแล้วก็ต้องการที่จะ mindfulness ก็เจริญสติ ในโลกของฉัน แล้วฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย ทำไมพิมพ์ภาษาอังกฤษมา ชอบใช้คำให้เกิดประเด็น <laughs> ประเด็นอะไรกระเด็นกระดอนเนี่ยนะเออ เจริญพรนะ เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามากันเยอะๆแต่ว่าไม่ได้พูดถึงพระมหาอุเทนนะ เออ ก็ปล่อยท่าน จริงๆยังวันนี้ยังคิดกันว่าเอ๊ะพวกเราไป ไปเยี่ยมท่านหน่อยดีไหม กลัวว่าท่านจะคิดสั้นกลัวว่าท่านจะ อะไรหลายๆอย่างอ่ะเพราะว่าเราก็อาจจะมีส่วนทำให้ท่าน เป็นอย่างนั้นนะ ได้กระเด็นกระดอนออกจากวัฒนะ นะ เอฟ ซี ก็บอกว่าพระอาจารย์ไปไปไปหาท่านไหม รถพร้อมมา รถพร้อม คิดดูก่อนนะ นะเพราะว่าท่านไลฟ์ เอ้ยท่านท่านออกคลิปวันนี้ เท่าที่ส่งไปให้ พระหลายๆรูปเขาก็บอกว่าโอ้ท่านยัง ยังไปโจมตีวัฒนะอีกอ่ะ อันเนี้ยเพื่อนหลายคนเขาคอมเมนต์มาว่าอย่างนั้นไม่ไหวนะ คือท่านยังไม่สำนึกเขามองว่าอย่างนั้น ถ้าหากว่าเราไปเนี่ยเราอาจจะโดนด้วย ทัวร์อาจจะลงเราก็ได้ แต่ว่านะเอาไว้ เอาไว้ว่างๆก่อนเดี๋ยว หาโอกาสไป กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ เจริญพรนะ น่าจะเป็นโยมใช่ไหม เห็นใจทุกฝ่ายครับ โลกหลังความตาย โลกหลังความตายเป็นโลกที่ยาวนาน ยาวนานมาก เชื่อว่าวิกฤตครั้งนี้จะทำให้ท่านเป็นพระที่ดีกว่าเดิมครับ ใช่ ต้องต้องปรับปรุงตัวเองนะ ท่านก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะกระเด็นกระดอนออกจากวัดชนะ อาตมาก็ไม่คิดเหมือนกันว่า มันจะกระเด็นกระดอนออกง่ายกันขนาดนั้นแต่เท่าที่รู้ก็คือวัดชนะเขามี มี ระเบียบเคร่งครัดบางท่านเนี่ย สอบไม่ผ่าน สองปีสามปีเขาก็ให้ออกมันเป็นกฎ กฎของวัดอยู่แล้ว ท่านก็ พอกรณีของท่านเนี่ยก็คิดว่าโอ้มันก็ไปได้ง่ายๆเหมือนกันนะ น่ากลัวครับโดยเฉพาะนรกยาวมาก อืม เคยไปตกหรือไงหรือหรือคิดว่า มันน่าจะยาวนานนั่นแหละ เหมือนกับเราทุกข์ทรมาน เหมือนกับปวดนะอย่างเช่นปวดฟัน ปวดฟันเวลาไปผ่าฟันคุดนี่สองวันนะนอนไม่ได้ นอนทรมาน นอนไม่ได้ก็ยาวนานมากเลยกลางคืน ไปเอาฟันคุดออกสองเละ ข้างเดียว หรืออีกตั้งสามไม่กล้าไป ปวด กลัวครับนะ